เกษตรกร ก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริงนะครับ กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศนะครับ วันนี้ เช้าวันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 ราคากระบือ ช่วงนี้กระบือ ค่อนข้างจะ ยิ้มได้นะครับ กระบือยิ้มได้ครับช่วงนี้ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องช่วงนี้นะครับ บางคนก็ไม่ได้ขายนะครับ ก็หน้าบูด บางคนก็ไม่ได้ขายก็บอกว่า ขายดีตรงไหน แต่ส่วนใหญ่ได้ขายนะครับ ภาพรวมของทั้งตลาดนะครับได้ขายนะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะเหวี่ยงขึ้นนะครับ เข้าสัปดาห์ สุดท้ายของนะครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะครับ ราคาเริ่มนะครับดีขึ้นนะครับ ไม่ตึงไม่ดิ่งเหมือน3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคากระบือนะครับไซส์เล็กนะครับ เริ่ม 7-8 พันนะครับ ราคายังอ่อนอยู่นะครับไซส์เล็กราคาอ่อนนะครับ 6,000 7,000นะครับ 6,000 7,000ไซส์115บวก120นะครับ ไซส์125 130นะครับ ราคานะครับเริ่มต้น 8,000 นะครับ 8,000 นะครับ 12,000 ครับ 8,000 12,000 นะครับแล้วแต่ความผอมนะครับแล้วแต่ นะครับ ไซส์ นะครับแม่เปี่ยวนะครับไซส์สาวใหญ่แม่เปี่ยวนะครับรอบนี้ก็ 16,000 นะครับ 15,000 14,000 15,000 16,000นะครับ ไซส์130นะครับ ไซส์อ้วนนะครับได้ขายดีนะ 20,000 กว่านะครับ 20,000 กว่านะครับโคมแม่ลูกก็เบี่ยงกลับขึ้นมาเป็น 20,000 นะครับ ถ้าผอมๆก็แม่ผอมๆก็นะครับหมื่นกว่าๆนะครับหมื่นปลายๆนะ 17,000 16,000 17,000นะครับ ไซส์ใหญ่ โคมแม่ลูกนะครับผอมๆ 16,000 17,000นะครับ สูง135นะครับ130 135 24,000 25,000นะครับกลับขึ้นมาได้แล้วนะครับ กลับขึ้นมาได้แล้ว 24,000 25,000นะครับ ไซส์ใหญ่ไซส์135นะครับแตะ 30,000 นะครับ แตะ 30,000 นะครับมี 15,000 16,000นะครับ 20,000 นะครับ แล้วแต่ความอ้วนนะครับพิจารณานะครับคำนวณจากปริมาตรเนื้อนะครับ ส่วนสูงประมาณ135นะครับคำนวณจากปริมาตรเนื้อแล้วแต่ตัวอ้วนตัวผอมตัวบางนะครับ บางๆหน่อยก็เริ่มต้น 14,000 15,000นะครับ 20,000 กว่านะครับ 24,000 ครับ อ้วนๆแตะ 30,000 นะครับ 30,000 นะครับแตะ 30,000 ครับรอบนี้นะครับ ควายใหญ่ไซส์ 40,000 ขึ้นนะครับ กลับเข้ามาสนามแต่ขายยากนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไซส์ใหญ่สุด ใครเล่นไซส์ใหญ่สุดนะครับ ค่อนข้างจะตึงนะครับ ตึงมือเลยนะครับ ตึงมือมากนะครับ ส่วนมากนะครับ ตลาดนะครับ กลุ่มทุนนะครับ ผู้ซื้อนะครับ กลุ่มทุนผู้ซื้อนะครับ ซื้อประมาณไม่เกิน 30,000 นะครับ ช่วงนี้นะครับ ยังซื้อประมาณไม่เกิน 30,000 นะครับ กำลังซื้อเยอะๆ อยู่ประมาณ 14,000 15,000 นะครับ 12,000 14,000 15,000 นะครับ ไซส์นี้นะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ 12,000 14,000 15,000 นะครับ ไซส์เล็กลงมาก็นะครับ บ่นว่าโดนกดครับ ราคาถูกขาดทุนนะครับ โดนกดนะครับ ไซส์เล็กค่อนข้างราคาค่อนข้างจะผันผวนนะครับ โดนกดเขาว่าอย่างนี้นะครับ คนขายบอกอย่างนี้ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโดนกด แต่นะครับ ท่านที่รอกระบืองามอยู่ ท่านที่รอกระบืองามอยู่นะครับ รอควายงาม ช่วงนี้นะครับ ควายงามก็เริ่มเข้าสนามแล้วนะครับ ไม่กี่หมื่นนะครับ ถูกๆ นะครับ เริ่มต้น 20,000 นะครับ 20,000 กว่านะครับ 20,000 30,000 40,000 นะครับ 20,000 30,000 40,000 นะครับ มีตัวที่ขึ้นไปถึง 50,000 ก็มีนะครับ มีตัวที่ขึ้นไปถึง 50,000 ก็มี แต่ว่าส่วนใหญ่อยู่ประมาณ 20,000 30,000 นะครับ 140 150 ก็มีเข้าสนามนะครับ ช่วงนี้นะครับ 150 ก็มีเข้าสนามนะครับ ราคาก็เบาๆ นะครับ เปิดกัน 40,000 50,000 นะครับ 40,000 50,000 นะครับ ไซส์หลักล้าน ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 50,000 นะครับ ไซส์ที่เคยหลักล้านนะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือ 50,000 นะครับ เปิดราคาที่ตลาดนะครับ เปิดราคาที่ตลาดเหลือ 50,000 นะครับ